สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูดาเช่นเคยนะคะ ในรายวิชา เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณค่ะ วันนี้เราอยู่ในหน่วยที่ 2 การเขียนโปรแกรม และตรวจสอบข้อผิดพลาดนะคะ ในเรื่องของการตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรม ของเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนลองช่วยตรวจคำตอบให้คุณครูหน่อยนะคะ ว่ามีข้อใดถูก ข้อใดผิดบ้าง และข้อที่ผิด ผิดตรงไหนจะแก้ไขอย่างไรได้ถูกต้องนะคะ นักเรียนลองกดปุ่มหยุดเล่นวิดีโอเพื่อพิจารณาหาคำตอบก่อนนะคะ เมื่อนักเรียนตอบคำตอบแล้ว ข้อที่ 1 ผิดใช่ไหมคะ เพราะ 26 บวก 30 จะเท่ากับ 56 ค่ะ ข้อที่ 2 คำตอบถูกต้องนะคะ ข้อที่ 3 ผิด เพราะคำตอบที่ถูกคือ 30 ค่ะ ข้อที่ 4 ก็ผิดใช่ไหมคะ เพราะคำตอบที่ได้ต้องเป็น 15 ค่ะ แล้วข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะคะคำตอบถูกต้องค่ะ นักเรียนได้คำตอบเหมือนคุณครูหรือเปล่าคะ ในชีวิตประจำวันหรือการเรียน การทำการบ้าน การทำข้อสอบ เราก็อาจจะเจอกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ แต่เราจะมีวิธีทำอย่างไรที่จะลดความผิดพลาดได้บ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เราก็ต้องคิดอย่างรอบคอบ ตรวจสอบให้ถ้วนถี่นั่นเองค่ะ แม้กระทั่งในการเขียนโปรแกรม เขียนคำสั่งให้โปรแกรมหรือคอมพิวเตอร์ทำงาน เราก็อาจจะพบเจอกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ เช่น บางทีคนเขียนโปรแกรมอาจจะตั้งใจทำไว้แบบนี้ แต่โปรแกรมไม่แสดงออกมาอย่างเป็นที่คาดหวังไว้นะคะ หรือผลลัพธ์ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเอาไว้ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เราจะเรียกว่าข้อผิดพลาด หรือว่าบั๊กค่ะ เมื่อเราเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้ว จะต้องทำการตรวจสอบว่าทำงานได้ตรงตามความต้องการหรือไม่ หากโปรแกรมไม่สามารถทำงานตามที่ต้องการได้ ให้กลับไปแก้ไขและทดสอบใหม่ จนกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันค่ะ จากสถานการณ์นะคะ ให้หมีเดินทางไปกินน้ำผึ้ง โดยหมีจะต้องไม่โดนตัวผึ้งนะคะ จากคำสั่งนะคะ ให้หมีเดินไปข้างหน้า 4 ครั้ง หลังจากนั้นให้หมีหันซ้ายค่ะ แล้วเดินไปข้างหน้าอีก 4 ครั้ง นักเรียนลองสังเกตดูนะคะ เมื่อหมีหันไปทางซ้าย หมีจึงไม่สามารถไปข้างหน้าได้ จึงทำให้เกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นเราสามารถแก้ไขข้อผิดพลาดได้ โดยเปลี่ยนบล็อกคำสั่ง หันซ้ายไปเป็นหันขวาค่ะ เพื่อที่จะพาหมีไปกินน้ำผึ้งได้สำเร็จนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนฝึกทำกิจกรรมที่ 2.6 ในหน้าที่ 36 37 นะคะ ในการตรวจหาข้อผิดพลาดและก็แก้ไขข้อผิดพลาดให้ถูกต้องค่ะ แล้วเจอกับครูดาในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ